ค่ะทุกๆคนพี่นิดมาอีกแล้วนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้แต่งหน้า เราจะมาพูดถึงการทำช่อง YouTube นะคะพี่นิดก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำช่อง YouTube มาก่อนนะคะ เราเคยไปเรียนรู้ช่อง YouTube เรียนรู้จดๆไว้โหมันเยอะมากรายละเอียดมันเยอะเนาะแล้วเอาไปเอามาไปทำได้กับน้องผู้ชายคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยพอทำช่อง YouTube ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ ยังไงต่อทำโพสต์ขายของไว้อะอัดคลิปขายของไว้อะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการว่าทำเอาเอาแอปอะไร มาทำช่อง YouTube เขาก็เรียกว่า KineMaster เนาะแล้วทีเนี้ย พี่นิดอะก็ตัดต่อเอาภาพเอาอะไรเนี่ยของแต่ละแบรนด์อะแล้วก็มาลงขายคือขายแบรนด์แรกตอนนั้นนะคะที่ทำช่อง YouTube ไว้เนาะ Pink Lady ไลฟ์คือขายเกี่ยวกับ Pink Lady ไว้ก็ประมาณ สองเดือนอะนะคะ มีคนมาสนใจ ที่เราขายลูกค้าไป search Google แล้วมันเจอของเราเพราะเราทำช่อง YouTube มันเชื่อมต่อกับ ไอช่องยูเขาเรียก Google เนาะแล้วทีเนี้ยต่อจากนั้นอีกไม่นานก็ขายได้เกือบ หก ยี่สิบก้อน นะคะ Pink Lady เนาะที่พี่ทำทิ้งไว้ขนาดกระเป๋ารับทรัพย์ทำทิ้งไว้ ทำตั้งใจทำนั่นแหละแต่พอพูดคำนี้ <laughs> ทำไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็เนี่ยลูกค้าก็ยังสนใจนะคะ ก็ยังมีคนมาสั่งเลย อ่ะแต่ถ้าลองกลับกันที่ถ้าเราพัฒนาตัวเอง แต่งหน้าแต่งตาให้ดีสวมกันเป็น แล้วก็ทำตัวทำดีๆก็คงจะขายดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะทุกคน เรากำลังศึกษาว่าเอ้ยเราทำแนวไหนที่มันเข้ากับตัวเราเองให้มันถูกต้องเออเรามาแนวกดแรงดูดเข้าท่าไหมอะไรเงี้ย ก็เราขายของออนไลน์ถ้ามาให้เราสอนแนวนี้จะให้เราสอนแนวไหนเนาะเพราะเรามีความรู้ ขายของออนไลน์นะ แต่ เขาคิดพูดทำแบบนี้แหละ ตอนสมัยพี่ขายดีพี่ก็เออคล้ายๆกันกับที่ ครูเขามาแบ่งปันแบบนี้แหละ ถึงทำให้เราขายดีขายปัง อืม แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราอารมณ์เสียหงุดหงิดปี๊ดป๊าดค่ะ คือออเดอร์มันจะไม่มา แล้วหรือคือเราแล้วเรา เขาเรียกว่า ถ้าเราไม่คุมหัวใจให้เราเข้มแข็งอ่ะ มันจะทำให้เราไม่ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ ทุกคน เราก็เคยเขียนเป้าหมายเหมือนกันเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube อ่ะ แต่เราก็หยุดทำ แต่ทุกวันนี้เราทำทุกวัน อาจจะไม่ได้เยอะ จริงๆแล้วอ่ะ ครูที่เขาแต่ละช่องเขาจะสอนให้เราทำเยอะมากนะ วันละสี่ห้าคลิปหกคลิปเจ็ดคลิปอ่ะ เราก็ต้องไปเรียนรู้แล้วก็มาลงมือทำอ่ะ จนกว่าจะมีใครติดตามเราก็ลองทำดูว่าเฮ้ยเราทำแนวไหนมันเข้าท่ามีคนดูเราอะไรอย่างเงี้ย นะคะทำจนกว่าจะมีคนดู ก็ลองทำดูวิธีการรีวิวสินค้า หรือ <coughs> เกี่ยวกับการสอนเออ เหมือนพี่นิดรู้สึกว่าเฮ้ยการการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎแรงดูดกฎจักรวาลบางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนเหมือนจะไม่ใช่วะอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็อยากจะทำแนวที่แบบมันที่เราเคยทำเราชอบรีวิวอันนู้นอันนี้ หรือว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวสินค้า หรืออะไรในบ้านอย่างเงี้ย มันน่าจะสนุก <laughs> สบายใจกว่ากันเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทุกคนนี่แหละ สิ่งหนึ่งอ่ะ ที่เราอ่ะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราต้องการค่ะนะคะหนึ่งก็คือต้องลงมือทำ ทำสม่ำเสมอ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ไม่ต้องไปสนใจ เรา เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรกับเราให้กลับไปมองเป้าหมายเนี่ยที่ไปเรียนรู้กับในช่อง YouTube มาอีกที ให้เรากลับไปมองเป้าหมายว่า เป้าหมายเรายังไม่ได้เราต้องทำต่อ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ การทำช่อง YouTube เนี่ยก็ทำกี่คลิป ถ้าสำหรับวัยรุ่นก็ไวหน่อยคลิป ประมาณ ชั่วโมงไอไอเขาเรียกอะไร ชั่วโมงถึงสามนาสามนาทีถึงสามนาที อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับวัยทำงานประมาณสองถึงห้านาทีนะคะส่วนวัยชราก็นะคะ ก็ประมาณห้า ห้านาที เพราะว่าต้องใช้รายละเอียดเยอะ อันนี้พี่ไปเรียนมาสำหรับการทำนะคะ แล้วแต่กลุ่มกลุ่มเป้าหมายของเราในการทำคลิป ว่า สมมติเราขายสินค้าแนวนี้แนวนี้ หรือการทำช่องเราจะแนวไหนอะไรเงี้ย มันต้องดูด้วยว่า เออ ถ้าสมมติของพี่นี่เองค่ะ ก็จะเลือก วัยรุ่นรุ่นเดียวกันกับเรา เผื่อเราเจอคนที่อายุเรากว่าเรามากกว่าเรา เราก็จะลบทิ้งอะไรเงี้ย เราก็จะหาเอาเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่แล้วหรือว่ารุ่นเดียวกันกับเรา เราจะได้ไม่ต้อง อะไรนักหนาค่ะเข้าใจไหม เราไม่ต้องถือตัวอะไรนักหนาให้เราเป็นกันเองอะไรเงี้ย มันสบายใจกว่ากันเยอะค่ะนะเพราะพี่นิดก็ขายของมานานแล้วเราบางทีเรา มันเหมือนเราต้องมาลดตัว อะไรลงทั้งๆที่ก็น่าจะเป็นกันเองกันได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วแต่คนนะ กลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราไม่เหมือนกัน เนี่ยนาที เขาเรียกอะไรอ่ะ การอัดคลิปก็อัดประมาณเนี้ย กี่นาทีก็ พอสมควรถ้ายาวไปเวลาเอาไปอัปโหลดลง YouTube ลงเพจอ่ะ มันก็จะนานไปนะ แต่สำหรับอัดคลิปรีวิวสินค้าเขาประมาณนาทีเก้านาทีค่ะ นะพี่พี่สาวที่เขาเคยทำสำเร็จอ่ะเขาก็สอนเรามา นาทีแล้วก็เก้าวินาทีค่ะนะคะ ในการอัดคลิปนะคะ มันจะกระชับ วันนี้พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากดติดตาม เดี๋ยววันหน้าจะแต่งแต่งตัวแต่งหน้าก่อนนี้